สวัสดีครับ วิธีการใส่เจมนะครับ เราก็ทำเจมกันก่อน กดนั่งก่อนนะครับ แล้วกดสาม ทีนี้เราเลือกเจมที่เราทำเข้าไป ใส่เข้าไปเพิ่มครับ ให้มันกินกันเอง มันจะได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เจม อ่า ทีนี้สมมุติผมได้เจมมาแล้วใช่ไหม ได้เจมมาแล้ว เราก็ต้องมาเจาะรูของเราก่อน ก็อันที่สามเนาะ ใส่ที่เราเจาะรูลงไป กด add socket กดตกลง ค้างเลย เรียบร้อยครับ มีรูแล้ว พอมีรูเสร็จแล้วก็คลิกขวาที่เจมเรา กดใส่ อ้าว ไม่ใส่ ใส่แล้วครับ เรียบร้อย แค่นี้เอง